คุณนายคะคุณนาย คุณนาย
อะไรกันฮะมะลิ
แย่แล้วล่ะค่ะคุณนาย
นี่ แล้วแล้วแล้วนี่กระเป๋าใครล่ะมะลิ
กระเป๋าคุณมิ้นค่ะ คุณมิ้นน่ะบอกให้หนูไปเรียกแท็กซี่แล้วก็ให้ขนกระเป๋าลงมาด้วยคุณทำยังไงดีนะคะคุณนาย
แล้วคุณละมาแล้วไม่ใช่เหรอมะลิ
คุณร้านน่ะร้ายที่สุดเลย หายไปทั้งสองวันพอกลับมาก็
อ้าว เอาแล้วสิคุณละ เฮ้ยแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่มีเรื่องราวใหญ่โตอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ยตายแล้วคุณละนะคุณละ เฮ้ย เออ
มะลิไปตามรถมา นายคะ มินลานะคะ
หนูมิ้น ใจเย็นๆนะลูกนะนะลูกอย่าไปเลยนะลูกนะอยู่บ้านใหญ่ก่อนก็ได้ลูก แต่ลูกอย่าออกไปนอกบ้านเลยนะลูกเชื่อนายเถอะ นายขอร้องใจเย็นๆนะลูกนะ นะ อย่าไปเลยนะลูกนะ
มิ้น ผมไม่ยอมให้คุณไปนะ คุณจะทำอะไรก็ได้ ด่าผมทุบผมยังไงก็ได้ ขออย่างเดียวอย่าให้คุณไปจากบ้านนี้นะ
เราพูดกันรู้เรื่องหมดแล้วค่ะ
นี่ คุณพูดคนเดียวสรุปคนเดียวจะหากล่ะ ผมเลว ผมผิด ผมยอมรับผิดนะ
ใช่ค่ะหนูมิ้น เอาอย่างนี้ไหมคะคุณระ คุณระเลิกกับผู้หญิงคนนั้นได้ไหมคะ
ผม ผมบอกมิ้นเขาแล้วนะ มิ้นเป็นเมียคนเดียวที่ผม ผมรัก ผมจะเลิกเขาเมื่อไหร่ก็ได้เขาไม่มีความสำคัญอะไรเลย
ก่อนหน้าที่จะทำอะไรกันลงไป ทำไมไม่คิดอย่างนี้ อย่ามาทำอะไรน่าอับอายกันตรงนี้นะคะฉันอายที่จะมาฉุดกระชากกันที่นี่
นี่ แต่ผมยอมทุกอย่างนะ จะให้ผมทำอะไรก็ได้เพื่อพิสูจน์ ขออย่างเดียว อย่าตัดผมออกไปอย่างนี้เลย
ฉันจะให้โอกาสคุณ
มะลิ
ค่ะแท็กซี่มาแล้วค่ะ
เอากระเป๋าไปเก็บ
มะลิไม่ต้อง
อ้าว ทำไมล่ะเจ้าหนูมิ้น
มิ้นให้โอกาสคุณนะ แต่มิ้นตัดสินใจแล้วว่า จะแยกกันอยู่กับคุณสักพักหนึ่ง ถ้าคุณรักษาคำพูดของคุณในวันนี้ได้ เราค่อยกลับมาพูดกันใหม่ นั่นมากพอแล้วสำหรับมิ้น
น้อยไป อีกหรือที่ให้ หัวใจ ให้เธอทั้งดวง ทุ่มเท ความห่วงและห่วงเรื่อยมา น้อยไป อีกหรือที่ให้ หัวใจ เธอจึงเย็นชา ไม่มีความหมายคืนมาให้เลย
อะไรเรา
มาเร็วดินี่
คุณยังต้องการอะไรอีก ฉันไม่มีอะไรจะให้กับคุณได้อีกแล้วนะ
คุณก็ดีแต่พูด ไหนล่ะที่ให้ฉันมาแล้วอ่ะฉันยังไม่เห็นเลย
คุณรามไม่ยอมหย่า ชัดหรือยัง แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องของฉัน เป็นเรื่องของคุณ ความสามารถของคุณ
คุณยักท่าละสิ
ความจริงที่จะทำอย่างนั้นก็ได้ ฉันมีสิทธิ์ที่จะทำ แต่เพื่อเห็นแก่ ลูกผู้หญิงด้วยกัน ฉันยอมคุณทุกอย่างแล้ว
คุณระเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนใจอ่อน คุณขู่เขาเรื่องลูกหรือเปล่า เขาถึงได้ไม่ยอมอ่ะ
ลูกไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของเรานะ ลูกต้องอยู่กับคุณ
ไม่นะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก ทำอย่างนี้มันแกล้งกันนี่นะ คุณเป็นแม่ คุณก็เอาลูกไว้สิ จะเที่ยวมายกให้คนอื่นเขาได้ง่ายๆยังไงล่ะ
ฉันไม่พร้อมที่จะดูแลเขา ลูกควรจะต้องอยู่กับพ่อเขา ซึ่งคงรักเขา แล้วก็ไม่หนีเขาไปไหน
ทำอย่างนี้ ก็เท่ากับคุณเขี่ยของเก่า เพื่อไปหาของใหม่ที่ดีกว่าละสิ คุณเนี่ยแผนสูงไม่เบาเลยนะ
เปล่า ฉันเป็นคนไม่มีแผนการอะไรเลยมากกว่า ฉันถึงต้องเป็นอย่างนี้ คุณเป็นคนที่มีแต่ทางได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกรับเฉพาะสิ่งที่คุณอยากได้ ฉันต้องการพูดกับคุณแค่นี้ ส่วนเรื่องอื่น ก็เป็นหน้าที่ของคุณ ที่คุณจะไปจัดการต่อไป